บรรยากาศหลังเต้ยลาพี่น้องเมียนสิ่งเมียนของเก็บของไผของมันงานสุดท้ายโอ้ย อันผู้แบกเสียนี่แหม่ อุ้ยแม่เบิ่งหน้าการเกียเหลียอยู่พี่น้องเอ้ย
ว่าจังได เอ้ยนมัสเตนมัสเต
บ้านองค์ไส้เมียงใดก่อนนี่
เมืองแขกครับเมืองแขก
โอ้ยอ่ามึงเอ้ยฉันบ่นี่เนาะ จันเบิ่งยากเบิ่งแค้น อันหมู่นี่ได้เงินผู้ละมื้อละห้าพันเด้นี่พี่น้องหมู่มันเฮ็ดงานนี่ บ่ธรรมดาเด้ฝนเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนพี่น้องเอ้ยชีวิตหมอลำ ฮู้บ่นอว่าอ้ายคือฮอดเจ้า ว่าอีเลือเถือดเท่าไว้แบกทุกทวีเพียงคิดไว้หากว่าโอกาสมี บรรยากาศหลังเตยลาครับพี่น้อง โอลามานกันนี่หมู่เจ้าเคยเห็นดอนี่ข่อยคือพ่อคือพ่อนี่แม่อันแม่หมู่เจ้าบ่มีบักตองอันอันผสมมาขายกี่ ที่นั่น ถ้าแม่น่ะข่อยอุดหนุนแล้วแล้วขอยได้มาบัวสองมัดกับอันข้าวเมาอัน อันนั้นตาแซ่บตาแซ่บขอยคิดยาบักตองแม่บุญบังไฟจังซี่ขึ้นอย่างนี้บักตองคือสิแซ่บว่าซั่นดอก เออซื้อแล้วเดี๋ยวก็สิถามนั่น ใส่กระเทย
กลับบ้านพักแม่
อีถามนั่นแหล้ว ฮะ
กลับบ้านพักแล้ว
เอาเพิ่นบ่กันติคือสิเข้าได้
โมเมนต์โมเมนต์โมเมนต์สามอันพาวเวอร์พักเกลเด้
กันอยู่หั่นแหละแต่ว่ามันมันฝืนเพิ่น มันบืนเพิ่นไหมแม่
เปิดรถเออเปิดรถ
ใช่ครับ
อันอันปู่นี่สิกลับอาอาสมใดนี่
บ้านพัก
กับออสเตรเลียค่ะ
ออสเตรเลีย เอาคือไปจั่งซั้น
โนกยังบอกดูแม่ใหญ่ไอ้ใหญ่
เออบัดเจ้ามาเพิ่นเจียอันกอดกันเพิ่นจั่งสิเมียเด่น อันนี้เพิ่นบ่ได้เป็นงานเด้อพี่น้องมันเป็นงานประจำอดิเรกเพิ่น
งานอดิเรก
เออ
กลางเต็นท์
เอา
ล่าสุดเขาซกหูดังไปแล้ว
นี่ผู้ใดล่ะ
หูดังออกแล้วค่ะ
โอ้คือสินอนอิ่มนอนเต็มแล้วเจ้าตาตูบตาโป เอ้า
อุปกรณ์พร้อม
พร้อมทำงานบ่
พร้อมแล้วค่ะ
โอ้ยแต่มาเขาเจ้าได้เงินคักเงินแหน่เขาเจ้าได้เงินเด้อพี่น้อง เบิ่งกันน่ะไปสอบไปถามกันน่ะ
คือไม่จะแสบแม่
อันหมานบ่เงินมื้อนี้คือมื้อวานบ่
บ่ปานใดครับ
บ่ปานใดนี่ได้จักจักพัน
ได้พอ ซื้อแนวกินอยู่ครับ
พอซื้อแนวกินนี่งัวจักโล
โอ้ย
เว้าว่าได้จักพันจักบาทเว้าเบิ่งกันน่ะ
บ่ถึงครับบ่ถึงร้อยสองร้อยสามร้อย
บ่แม่นดอกคนปานนี้มันบ่นั่นดอกมื้อวานนี่จะว่าคอเอ็นคอซี เพราะว่าหมู่บ่อยากก็ได้กินว่าซั่นเบียร์ ถ้าว่าบีบอัน แล้วเบิ่งละจอบละ อันหมู่บ่อยากได้เบียร์บีบคอเขากินเลยว่าซั่น คนอกหักพอนะ ผู้จังผู้จังสี่ก็มาคนเป็นอยู่บ่ล่ะเจือดจังก่อยนี่แหม กูมานายแต่แต่แต่ว่านี่ โอ้ยก่อยมันเจือดตัว มาเบิ่งผู้นี่บาดนี่เหลวไหลได้เมื่อคืนนี่ ไม่ทำงานทำการเนี่ย ไปไหนมา
ไม่ทำงานจังไหนที่ดีวาง
เออ
ก็คือร้องเพลงทวนทวนนั่นดิ
เอก เอกเอ็นเอกเอ็นมาลองจะเพ่งจะซื้อจะมันจอบมันซ่อมซะทหารกูไปใส่เบิดเมื่อนี้อันทหารคือบ่อยู่เมียงอยู่บ้างซั่นดอก
พุ่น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 
ฮะ
พุ่นพุ่นพุ่น
บ่อันนั้นมันจะมีกอกสองอยู่ผู้นั้นน่ะนะแต่ว่าอันนี้อันนี้มันอันรอบขีบซะก่อน
ทหารไหน
อ่ะทหารอันออกเวียงออกบ้างพากันอยู่ไสจะเดินไป
หาหมูมาเห็น
เออ
มาเกาแห้งแต่มือนี่
จะเฝ้าล่างออกเด้ออันมื้อนี้เด้อเดี๋ยวจะเดินไปอันมื้อนี้ให้ได้จักหาคลิป
แต่เด้อ
เออนั่นเด้อนั่นเด้อ สิพากันอยู่ไสเฮ้ย เออเออเออจะยังไปหาเด้อ
ได้แหละ
อ่า อันนี้เด็ดโสมน่ะแม่ครัวตุข่อยหอมป่นหรือหยังนี่
ต้มจืดหอม
บ่ต้มจืดติปุ๊บนี่แม่กินนี่ข้อยคิดพ้อแต่สมัยข้อยเป็นอันเรียนอนุบาลอัน อันย่างไปครัวแหมรอกินข้าว
แกง บ่แม่นหอม
อืม
หอมผ่าบ่ใส่ข้าว
อืมเอออันบรรยากาศอัน
มื้อนี้ก็มื้อสุดท้ายในการเฮ็ดกับข้าว
แม่นบ่
ตลอดตลอดระยะเวลา
เมื่อเมื่อเช้านี่น้ำตาตกอยู่เดะ
สามร้อย สามร้อยสิบมื้อ
ต้องโบกมือลาแหมน้ำตาก็ย้อยปกโลดข้อยก็เลยเช็ดออก
เฮ็ดกับข้าว สามร้อยสิบมื้อเฮ็ดกับข้าว
อันนับตั้งแต่อยู่ในบ้านพักแม่นบ่
นับตั้งแต่ซ้อมตั้งแต่เดือน
อ๋อ
สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา
แต่ว่าแต่ว่าเดือนนี้เร็วอีหลีเร็วมากๆโอ้ปีนี้ซั้นดอกปีนี้ฤดูกาลนี้เร็วมาก
แม่ ฤดูกาลเดียว
คือยังทำงานอยู่คราวเดียวแต่ว่าทุกอย่างมันผ่านไปเร็วมาก ผู้ใดเนี่ยเสียงคุ้นๆนี่ ฮะ นี่เขาเจ้าอยู่นี่เดี๋ยวจั่งสิย่างมาหาเขาเจ้าดอกไปหม้องใหม่ก่อน บ่ทันแล้วอยู่นี่อัน เฒ่าพ่อ มารับจ้างอยู่นี่โดนแล้วติพ่อ
รับเงินโดนเติบแล้ว
โอ้โดนเติบแล้วโอ
เจ็ดปี้
โอ้เนาะ มันสิพาไปหน้าร้าน ซ้อยันเพิ่นเฮ็ดงานบ่น้อมื้อนี้น้อ
เรียบร้อย
ซ้อโอ้นี่เด้ซ้อยัน ซ้อ ฉันถามหาเธออยู่ว่าฉันมันเธอไปบ่เฮ็ดงาน ป๊าด มางาม
หม้างไฟอยู่
เฮ้อเอาซอดจังได๋สิไปเฮ็ดฟืนเฮ็ดไฟจังซั่นไฟสิบ่ซอดติ
บ่ช็อตดอก
โอ้แต่ว่ากระเทยไฟบ่ซอดดอกว่าแต่เก่า
มีผัวเป็นช่างไฟเนาะ
นี่มึงบาดนี่ จะพูดจังซี่ก็เป็นกระเทยอยู่เด้พี่น้องบ้านพอชายเด้นี่เพิ่นเอิ้นเลาซ้อซ้ออยู่กระเทยคักๆเด้นี่ <laughs>
ชายแท้
โอ้ยอย่าว่าชายแท้เถาะ พ่อใหญ่ว่า พ่อใหญ่ใด เอ้ามันจะว่าได้ไหมปากกันติบัดนี้ พอไปทั่วทีปเนาะ งานเลิกแล้วเหลือแต่หมาคาบถุงลูกชิ้นแม่นอีหลีพี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี่เต้ยลาจนเราต้องโบกมือลาแล้วนะแฟนๆทุกคนขอจะได้จะน้ำตาตกปอกๆออก ปีนี้ฤดูกาลนี้จะได้จังเร็วคักเร็วเนี่ยแต่พี่น้องเบิ่งแหน่สาดตัวข่อยบ่ทันได้ บ่ทันได้เก่าได้หมองอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปเร็วมากเลยปีนี้ พุ่นน่ะ ฟ้าฝนชลทานพี่น้องเมื่อคืนตัวข่อยเล่นตากฝนอยู่เบิดคืนน่ะโลดมื้อเจ้าเบิ่ง ดินบ่ไงเด้เมื่อคืนแต่ว่าเปียกคำว่ากั้งห่มเล่นอยู่แต่ว่าแล้วว่าทั่ว งานสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ยคอนวอยกะบางไป ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปเร็วมากพี่น้อง เฮ็ดจั่งใด พบพ้อกันใหม่ พุ่นผู้เพิ่นบ่เมียเพิ่นก็บ่เมียเด้ กินต่ออยู่นี่เบิ่งลีลาคือเลียเบิ่งรถเบิ่งเลียนั่นล่ะ เอาล่ะ สร้างเพิ่นบ่ทันเมียติ เพิ่น เพิ่นสิแห่ต่อติคำ มาแต่สุรินทร์หรือมาแต่ไสนี่ ห่วย นี่ล่ะพี่น้องงานเลิกแล้วเหลือแต่หมาคาบถุงลูกชิ้นเนี่ยคาบให้กูนั่นล่ะกูสิเคยนะ คาบค้ำคาบ
มาครับทุกสิ่งกับว่าปานใดดอกนี่แหม่
คาบถุงลูกชิ้นติ แม่นหยังล่ะนี่โอ้แม่นหยังน้อบาดนี่น้อ ไสยศาสตร์แต่เด้อบาดนี่
ถ้าพ่ออันคัดบ่อันบ่แม่นอัน ห่วงเขาเจ้าเก็บบัตรด้วยนี่
ฮะ
ห่วงเขาเจ้าเก็บบัตรด้วยนี่
โอ้หม่องเขาเจ้าเก็บบัตร
ถ้าพ่อคนหลายเนาะ มันมีไสยศาสตร์
เออเขาเจ้าจูดธูปโอ้สร้างบ่ทันเมียดอกบัดตีค่ำ
บอกค่ะ
โอ้ยอย่าสะสิดผมเถาะผู้นาย เบิ่งเขาเจ้าก็ตะมาเขาเจ้าม่วนบ่เขาเจ้าคือบ่เมียเขาเจ้าเมียบ่ถูกนี่แหมอยากไปสออยู่ดอก วี ไอ พี คักแน่แต่แต่ว่าแจ้งว่าหงแล้วว่าทันเมียอยู่นี่แหมเฮ็ดจั่งใด
โทรมาแล้ว ว่า เราจะ
บ่สอดอกไปแต่เว้ากันบ่รู้เรื่องให้
ไป ติดตาม
โอ้มายิ้มคักแต่ครูบา ฮะ เออผู้เจ้าก็ทับโลด อันนี้บ่แม่นพอซ่าย <laughs> ไออยู่นี่
มีผู้ชายผู้เดียว
อืม
ชายแฮะ
<laughs> กิจกิจวัตรประจำวันตัวคุณพ่อ เฮ้อไทยอันอันอันขายหน้าโคน <laughs> มาพอมา มาเบิ่ง
อันนี้ชายแฮร้อยเปอร์เซ็นต์
มาเบิ่งพ่อลูกพ่อเมียเพิ่นเฮ็ดงานพี่
ก็
พ่อลูกพ่อเมียเพิ่นเฮ็ดงานอยู่พี่
อยู่ใส่
นี่เด้เสื้อส้มนี่เด้
ผู้ใดลูก
<laughs> นี่เด้
เราซื้อมาจากไหนผู้นี่
แล้วชื่อว่าพ่อใหญ่ตอง
เอา
อันหนุ่มโสดมาแต่ทางโคราชเด้อนี่
บ้านเจ้าอยู่ใส่ลูก
อยู่โคราชครับ
เอ้าคือว่าค่าอังซั่น
เอาเว่าไทยหาคนเลยป้าดอยู่จุดสิบมือพอดมือปีวง พ่อพ่อก็จะว่าว่าไทยจะอยู่เพื่อไหนล่ะ
อยู่บำเหน็จนรงค์ครับ
บำเหน็จนรงค์ทางไปวิเชียรพูนา
ครับ
เจ้ามากับไผ่
ผู้เดียวครับ
เบิดปีนี่ขอพระท่านจักซื้อเจ้าอยู่ซื้อมาจะได้ก่อ
ต้องครับ
เสื้ออันพญายต้อง
อ่า
เจ้าเต้นหญิงก็เต้นไส้ลูกลา
นี่ล่ะ
เส้นหญิงอ่ะ
เต้นหญิงพี่น้องป้าสวยมีมึงบ่แพ้จีนเด้อ
สวยเผื่อแต่
ที่บอกให้
ตีนจะลดเท้าแต่
ใส่พวกไหนกอด
หัวจะลดเท้าเปียเห็นบ่พุ่น
ใส่โอ้ยสวยจริง
สวยพุ่นนั่น
ป้าดสูงเนาะ
ยืนเทะเลอเบิ่งว่าเหล็กกับเหล้าจังอันใดตรงก็กันเห็นบ่
แม่นมาคนตรงกอดติลากอด
อันบ่แม่นธรรมดาเด้นี่ป๋าผัวเด้นี่ป๋าผัวป๋าผัวอันผู้อยู่นำกันแหละไปเอาผัวคอนวอย
เอา ฮะ เอาแล้วมีผัวแล้วบ่
แล้วมีผัวสองผัวอยู่นำกันเป็นสันสู่สันเมียพะนะ
บลา
พุ่น
อันเลิกกันแล้วบ่ที่นี่
เลิกกันแล้ว
เลิกแล้ว อัน
เบ้อ
ปิดวงมาสิบ่ให้เมื่อได้ยังอยู่น้ำพอบ่ล่ะ เนาะอยู่เนาะ ครับอยู่เพราะว่าอันอยากให้อยู่บ้านน้ำเสด็จยองตัวได้บ่
อัน
ปิดวงแล้วบ่ให้เมื่อบ้าน
อันจับไม้สั่นไม้ยาวเบิ่งตอนแล้ว
แม่นบ่
<laughs> ให้พ่อใหญ่จำมาว่าเบิ่ง <laughs> ยังสิได้อยู่วันที่สิบสามนี่เพิ่นเพิ่นซองเบิ่งขันน้ำมนต์เบิ่งอันอันสันอยู่ได้ก็สิมนต์อยู่อยู่เด้อสิมนต์อยู่น้ำเล่าวอยู่เด้อ
อยากจะได้อยู่หรือบ่อยู่กันบ่ ป้าด
เอออันอันเอาแต่สิ <laughs> สิมนต์ให้ดอกสิเว้าให้อยู่ เว้าง่ายเด้อจับไม้สั่นไม้ยาวแทกอยู่ก็ให้อยู่เด้อแม่เด้อ
แม่เพื่อนแม่บ้านนี่
เออ เอาว่าแม่เหรอเด้อ
ผมสิว่าพ่อกัน
<laughs> จักคือหยังแท้ดอก
โอ้ยจะมันจะไหนลูกสอง โอ้ยเอาตรงๆว่าหรือพ่อหรือแม่เอา
พ่อเฮ้อแม่ดิ เออเอาแม่กับแม่โอ้ยเฮ้อเสียงไงเสียงกว้างไปตะล่ำกะสินมวยให้
แม่เนาะโอ้ยแม่เนาะ โอ้ยไม่ต้อง ม้วนนี่นี่ แท้ๆก็ว่า
<laughs> เอ
เบิ่งคนเราเป็น้
ย
หน่วยการเป็นแต่ละกาฬสินธุ์มัวนะแม่กอด
เนาะ
เจ้าว่าบ่เอา
ว่า
หน่วยการเราเป็นแต่ละกาฬสินธุ์
ว่าแม่นผู้นี้ติล่ำอยู่บันเสียวเมื่อนั้น
ผู้ใดอีกพี่แต่ไม่ต้องช่วยเลยบอก
บ่บ่
ผู้ใดล่ะ
ปล่อยว่าจักตือแล้ว
โอ้ย ว่าไปนกกอดเจ้าเนาะ
นอนอิ่มนอนเต็มบ่นี่ตาตุบตาโปนี่โอ
เออ หาว่าให้ลูกให้เต้า
้ <laughs> เก็บสิ่งเก็บของได้พี่น้องพุ่นน่ะ โทรทัศน์อัน อันจอบ่แม่นน้อยเด้อนี่เด้อ